เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาลูกบ้านอื่นทำอะไรกันบ้าง ส่วนบ้านนี้ช่วงเช้าไม่ได้ออกไปไหน ว่าเยนาเห็นว่าออมม่ากำลังจะหยิบกล่องเอาไปทิ้งถังขยะ
쭉.
ถ้าใครจำคลิปเก่าๆจะจำได้ว่าเยนาเคยเอากล่องที่จะทิ้งเนี่ยเอามาทำเป็นงานศิลปะ
원래 얼굴은 조금 길쭉 길쭉 해.
เอามาทำเป็นสวน ครั้งนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าพอดีมีเครื่องสำอางที่ออมม่าไม่ได้ใช้ เยนาเห็นก็เลยขอออมม่าเอามาเล่นหน่อย
ใช้
อย่างที่เห็นนะคะว่าตัดกระดาษ
엄 마 원래
น้องสองคนเขาก็จะเอามาแต่งหน้า
뺨 안 하고 싶으면 그냥
ประมาณ
ประมาณว่ากำลังเป็นช่างแต่งหน้าอะไรอย่างนี้
다 색칠 해도 돼, 이 거. 엄 마 이 거 뭐야? 이거? 이거는 이걸로 하는 거야. 이걸 조금 짜거나 아니면 여기 짜서 붓으로 이걸로 이렇게 찍거나 아니면 이거를 이쪽에 발라서 이렇게. 예솔 이거 할 때 가루 같은 게 있으니까 눈 감고 해라. 한쪽을 뜨고 한쪽을 감고 알았지? 알겠습니다. 이건 이런 게 있어. 이건 뭐야?
บีบเยอะๆเยสระ
엄 마 이건 뭐야? 립밤 같은 거. 립스틱이야, 립스틱.
เครื่องสำอางพวกนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางที่เก็บไว้นานมากแล้วไม่ได้ใช้ คือใช้แหละ แต่ว่าใช้ไม่หมดเพิ่งมาหาเจอ ก็เลยอย่างที่เห็นเนี่ยละค่ะ สองคนก็สนุกกันใหญ่ เวลาอยู่บ้านก็จะประมาณเนี้ยละค่ะ ก็คือถ้าไม่เล่นจนเหงื่อแตก หรือว่าวิ่งซ่อน คือแอบกันในบ้านเนี่ย แล้วให้อาป้าหา อาม่าก็จะพยายามหากิจกรรมศิลปะมั่ง ทำนู่นทำนี่มั่ง เพื่อที่จะไม่ให้สองคนเนี่ยว่าง เบี่ยงเบนความสนใจแต่ปกติ
그래 서 뭐
ทีวีนี่แทบไม่ได้ดูเลยนะอาทิตย์หนึ่งคุยกันไว้แล้วว่าถ้าเป็นเด็กดีจะให้ดูอาทิตย์ละครั้งสองครั้งไม่เกินนี้
털 이런 거 같은 거 있을 때 먼지 가루 이 런 거 있을 때 이렇게 해도 돼? 나도 이거 할래. 아니 그거 안 했어. 똑같이 하고 싶으면 똑같이 해도 돼? 이건 뭐야?
입술 하는 거야, 예서.
이거 뭐 하는 거야? 어떤 거야? 립밤 같은 거야? 그거 발라서 해도 되고 아니면 손으로 해도 되는데. 그치?
됐어, 하고 싶은 거 해. ไม่เช็ดเสื้อนะ เสร็จแล้วต้องไปเอาฮูจิเช็ดมือนะ
눈 이야?
เออ 예솔 하고 싶은 거 해.
다 됐다. 예솔 묻으려 있다가 손 씻어. 이건 뭐?
กิจกรรมตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก็มีเท่านี้ละค่ะ และส่วนพวกนี้ก็คือหลังจากที่น้องๆเขาทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้
คราวหน้า
ถ้าสองคนนี้มีทำอะไรที่น่ารักน่ารักอีกเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกันนะคะ